กลิ่นมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายคนว่าอึฉี่น้องเหม็นจริงไหม ส่วนตัวหญ้าอัลฟาฟาเนี่ยค่ะ สามารถใส่ติดกรงไว้แบบบุฟเฟ่ได้เลย
น้องกระต่ายสามารถอาบน้ำได้ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราช่อง Madam rabbit วันนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงสำหรับคนเลี้ยงมือใหม่ แล้วก็วิธีการเลี้ยงดูว่าน้องกินอยู่ยังไง ยังไงก่อนจะมาดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ก่อนมาแนะนำวิธีการเลี้ยงวันนี้เรามากินก่อนนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะไป ก่อนที่จะมาดูว่ากระต่ายกินอยู่ยังไง มาดูเรากินกันก่อนนะคะ ไปค่ะ เย้วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Madam rabbit เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงกระต่ายสำหรับคนเลี้ยงหัดเลี้ยงมือใหม่ แล้วก็คนที่กำลังคิดว่ากำลังกำลังจะหัดเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราจะแนะนำวิธีการเลี้ยงแบบฉบับของสไตล์ Madam rabbit นี่เราก็มาดูในส่วนของกรงที่มีขายตามท้องตลาด ก็จะมีหลายยี่ห้อหลายขนาด ก็จะมีขนาดตั้งแต่ หกสิบ เซน แปดสิบ เซน แล้วก็หนึ่งร้อยเซน คราวนี้กรงที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงกระต่ายจะเป็นกรงที่ยกขอบสูง เพราะว่าโดยพฤติกรรมของกระต่ายแล้วอะค่ะ คือเขาอะชอบฉี่ตามมุม ถ้าเราใช้กรงสุนัขนะก็จะไม่ยกขอบสูง มันก็จะทำให้ฉี่อะค่ะ หลุดลอกออกมาข้างนอกได้ คราวนี้เรามาดูในส่วนของกรงที่เหมาะกับน้องๆแต่ละสายพันธุ์ว่ามีขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็จะแบ่งกันที่ขนาดตัวของน้องๆแต่ละสายพันธุ์ อย่างเช่นพันธุ์เล็ก ก็จะมี Holland Lop เอ็น ดี น้องๆพันธุ์เล็กกรงที่เหมาะสมกับน้องก็คือ หกสิบ เซนขึ้นไป ส่วนน้องพันธุ์ใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์ French Lop พันธุ์ Flemish Giant น้องพันธุ์ใหญ่ก็จะเหมาะกับกรงที่ หนึ่ง เมตรขึ้นไปค่ะ หลังจากเลือกขนาดกรงที่เหมาะสมกับน้องๆได้แล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงขั้นตอนของการเซตกรงแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนของการเซตกรงก็เราก็จะติดตั้งถ้วยอาหารแล้วก็ขวดน้ำนะคะ เวลาเราติดตั้งขวดน้ำเสร็จให้เอาปลายนิ้วนะคะ แตะไปที่ปลายขวดน้ำนะคะ ดูว่าน้ำไหลปกติหรือเปล่านะคะ ในส่วนของกลิ่นมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายคนว่าอึฉี่น้องเหม็นจริงไหม จริงๆแล้วอึน้องไม่ได้เหม็นค่ะ ที่เหม็นอะเหม็นที่ฉี่น้อง ถ้าเกิดสมมุติว่าอึกับฉี่รวมตัวกันในระยะเวลาที่นาน
ก็จะทำให้เกิดเป็นแอมโมเนีย และทำให้มีกลิ่นฉุนเป็นต้นตอของกลิ่นเจ้าปัญหานี่เองค่ะ ขึ้นอยู่กับลักษณะกรงที่ใช้ ถ้าเพื่อนๆใช้กรงแบบที่มีตะแกรงเราแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นขี้เลื่อยอัดเม็ดโรยข้างใต้ตะแกรงนะคะ เนื่องจากขี้เลื่อยอัดเม็ดดูดซับน้ำได้ดีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้กรงที่มีพื้นเรียบแบบนี้ ค่ะ เราจะใช้เป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติ เพราะว่าน้องอ่ะมีการเหยียบย่ำแล้วก็แทะกินจะได้ไม่เป็นอันตรายกับตัวน้องค่ะ ในส่วนของอาหารการกินน้องก็จะกินหญ้าเป็นหลักนะคะ ส่วนน้องอายุไม่เกินหกเดือนก็จะกินเป็นหญ้าอัลฟาฟาแล้วก็เสริมด้วยอาหารเม็ด ส่วนตัวหญ้าอัลฟาฟาเนี่ยค่ะ สามารถใส่ติดกรงไว้แบบบุฟเฟ่ได้เลยนะคะ ส่วนอาหารเม็ดอะค่ะ น้องอายุเดือนครึ่งถึงสองเดือนเนี่ยค่ะ จะกินอยู่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะเองค่ะ ส่วนกระต่ายหลังหกเดือนไปแล้วนะคะ จะกินเป็นหญ้าทิโมธีแล้วก็เสริมด้วยอาหารเม็ดเหมือนกันค่ะ หญ้าทิโมธีเนี่ยสามารถใส่ติดกรงได้ตลอดเลยเป็นบุฟเฟ่ได้เลยนะคะ ส่วนอาหารเม็ดเนี่ยค่ะ กระต่ายหลังหกเดือนเนี่ยจะกินประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองค่ะ ส่วนกระต่ายสายพันธุ์ใหญ่จะกินมากกว่ากระต่ายสายพันธุ์ปกติ สองถึงสาม เท่าตัวเลยค่ะ ในส่วนของขนมถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ขนมทางร้าน Madam rabbit แนะนำว่าให้ให้ช่วงอายุสี่เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงอายุที่เหมาะสมกับน้อง เพราะว่าถ้าน้องทานขนมตั้งแต่เด็ก น้องจะติดขนมและไม่ทานอาหารหลักค่ะ อีกหนึ่งคำถามที่ถามกันเข้ามาอยู่บ่อยๆเลยว่าน้องกระต่ายสามารถอาบน้ำได้ไหม ตอบเลยนะคะว่าไม่ควรอาบน้ำค่ะ เพราะถ้าอาบน้ำให้น้องเสี่ยงต่อการทำให้น้องช็อกแล้วก็เป็นหวัดได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องตัวเลอะมากจริงๆ เพื่อนๆสามารถเอาผ้าชุบน้ำมันหมาดแล้วเช็ดทำความสะอาดที่ตัวน้องได้ หรือว่าอยากจะใช้เป็นโฟมอาบแห้งเพื่อทำความสะอาดน้องก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนทำความสะอาดกรงให้สะอาดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาที่ตัวน้องเลอะได้เลยค่ะ ส่วนปัญหาที่เจออีกหนึ่งอย่างก็คือ เวลาช่วงน้องย้ายที่อยู่ใหม่อะค่ะ น้องจะหาจุดกินน้ำไม่เจอนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการสอนให้น้องรู้จักจุดกินน้ำตัวเองนะคะ จับน้องนะคะมาวางใกล้ๆขวดน้ำนะคะ แล้วก็แตะ นี้ให้น้องรู้ว่าจุดกินน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วงย้ายบ้านสัปดาห์แรก ควรให้น้องอยู่ในกรงแล้วก็สังเกตอาการว่าน้องกินน้ำได้ไหมกินอาหารได้ไหมถ่ายปกติไหม เนื่องจากช่วงย้ายบ้านสัปดาห์แรก จะทำให้น้องๆมีความเครียด ถ้าเราไปยุ่งหรือไปเล่นกับเขามากๆ จะทำให้เขาป่วยได้ค่ะ หลังจากที่น้องปรับตัวได้แล้ว เราจะทำกิจกรรมกับน้องได้บ่อยขึ้น ในกรณีที่อยากปล่อยน้อง ควรปล่อยน้องให้อยู่ในขอบเขตอยู่ในสายตา เพราะว่าจะได้ป้องกันการเกิดอันตรายกับตัวน้องนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ